พักนี้มีการมอบรางวัลเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยครับบนโลกใบนี้ทั้งในบ้านเราเองนะครับแล้วก็รวมถึงประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐอเมริกาด้วยครับ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเราได้มีการมอบรางวัลนาฏราชประจำปี 2556 ขึ้นนะครับ ซึ่งงานนี้เป็นการมอบรางวัลของคนบันเทิงครับให้กับคนบันเทิงแล้วก็โหวตกันเองโดยคนบันเทิงด้วยครับมีเรื่องราวของละครเยอะแยะมากมายเลยที่เข้าชิงนะครับ เรื่องหนึ่งที่ถูกใจคุณชายคือรอยไหมครับผมแล้วก็ได้รางวัลละครยอดเยี่ยมไปด้วยปรบมือให้กับพี่ออฟพงษ์พัฒน์ด้วย แต่ยังไงก็อยากจะฝากไว้นะครับการเลือกละครมาทำเนี่ยก็ช่วยเลือกชื่อเรื่องนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คุณชายเกือบจะพูดผิดไปแล้วนะรอยไหมก็ดูตอนผวนเล็กน้อย <laughs> นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันครับผม ส่วนอีกเวทีหนึ่ง คือ American Idol ครับเป็นเวทีใหญ่โตของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับซึ่งปีนี้ก็ได้ทรายขึ้นไปโชว์ Gentleman บนเวทีด้วยครับ ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีคน request เพลงหนึ่งเข้ามาของ Jordin Sparks ครับผมซึ่งเป็นหนึ่งใน American Idol Champion นะครับเป็นผู้หญิงไม่กี่คนในทำเนียบ American Idol ทั้งหมดนะครับวันนี้เลือกหนึ่งงานมาให้ฟังกันฮะชื่องานว่า Tattoo ครับ เดี๋ยวจบเพลงนี้แล้วพักเบรกกันสักครู่นะครับคุณชายยังไม่ไปไหนยังอยู่กันที่ Shortcut FM ต่อไปครับผม แป๊บเดียว